สวัสดีวันเสาร์พี่ทุกท่านครับมาช้าหน่อยครับเพราะว่า เจ็บคอทุกคนครับไม่มีเสียงเลยครับก็ตอนนี้กินน้ำกินอะไรครับมีเสียงแล้วเนี่ย โอ้เถอหวานเจี๊ยบครับสำหรับเมื่อวานเนี่ย ใครตามตัวหน้าช่องครับหรือว่าตัวเน้นจัดหนักมาครับที่วางไว้หน้าช่องเนี่ยห้าตัวครับ จะเป็นหนึ่งตัวเนี่ยอย่างบีจีครับนี่ฮะใครตามมาเนี่ยหนึ่งศูนย์พุทธวัฒน์ครับหวานเจี๊ยบเลยครับส่วนคู่ดึกเนี่ยจะเป็นไอร์แลนด์พรีเมียร์ทั้งลีกเลยครับนี่ฮะ เกือบมาเต็มทุกคนครับหลุดเชลวันไปตัวหนึ่งครับเท่ากับเมื่อวานเนี่ยหน้าช่องครับที่ให้ไว้ห้าคู่เนี่ย มาถึงสี่เต็มๆด้วยครับตุยไปหนึ่งครับก็ยินดีด้วยครับกับพี่ทุกคนครับที่เอาไปแยกเน้นเนี่ยจัดหนักตามมาครับหวานเจี๊ยบสดชื่นเลยครับและส่วนแนวทางครับที่ผมวางไว้ให้เมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เธอสดชื่นอีกแล้วครับนี่ฮะ เดือนละบ้างครับกับอีกสามตัวเน้นครับไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับหวานเจี๊ยบสดชื่นต่อเนื่องทั้งวันจริงๆจุกจุกอิ่มอิ่มฟินฟินตามสไตล์ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับพี่สมาชิกในครอบครัวทุกท่านที่ตามแนวทางที่ผมวางไว้ให้มาทุกคนเลยแล้วกันครับทุกคน และส่วนนี้ครับสายแล้วครับอย่างที่บอกไปครับวันนี้ พรีเมียร์ลีกเนี่ยอังกฤษโคตรน่าสนใจครับ น่าสนใจตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยดูจากการประกบคู่ออกมาเนี่ยควรจะเป็นบอลต่อทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าวัดกันที่กำแพงแล้วเนี่ยวันนี้ย้อนแย้งกันหลายคู่ ส่วนรายละเอียดเจาะลึกที่มากเพิ่มเติมที่มากกว่านี้เนี่ยก่อนใครครับ ตามมาฟังไลฟ์สดแล้วกันครับแต่ถ้าพี่อยากได้ตัวเน้นจัดหนักกรนอนครับ วี พี ตลอดทั้งวันหรือไม่ครับจะเป็นทางด้านของสายสดตลอดทั้งวัน ลองเปิดใจครับตามเข้าไปในหมู่บ้านครับ หวานฉ่ำสดชื่นครับสองวันแล้วครับกับบอลออสเตรียครับช่วงบ่ายๆช่วงเย็นหน่อยครับเดี๋ยวรอบหัวค่ำเนี่ยจัดกันต่อครับทุกคนครับวันนี้ถ้าอยากมาตามบอลสดตัวนี้จัดหนักครับหรือว่าตัวกรนอนเนี่ยหรือจะเป็นแผงกระดานทั้งใหญ่ๆในครอบครัวเนี่ย ลองเปิดใจตามมาครับแค่เปิด โลกก็เปลี่ยนครับปัดขวาที่โลกไฟเนี่ยจะมีทางเข้าอยู่ครับจิ้มตรงนั้นเนี่ยเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันครับหวานฉ่ำสดชื่นก่อนใครแน่นอนครับบวกมากบวกน้อยมีที่วันครับแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกสี่คู่ครับนี่ฮะผมขึ้นโปรแกรมให้ก่อนครับทุกคนครับ วันนี้คู่แรกครับผมคิดว่าวันนี้ไบรตันครับ จะบุกไปครับไม่แพ้ซิตี้ขาดครับมีโอกาสเสมอครับแถมมีโอกาสชนะครับด้วยของฟอร์มที่ดีกว่าครับระบบทีมตอนนี้โดดเด่นดุดันครับคิดว่าเกมนี้ไบรตัน ไม่น่าจะแพ้ขาดครับ คู่แรกครับแนะนำให้เชียร์ไปทางด้านของไบรตันครับ ส่วนคู่ที่สองเนี่ย มั่นใจว่าวันนี้เนี่ยออกต่ำแน่ๆครับกับการที่ทางด้านฟอเรสต์เนี่ย บุกมาต่ออยู่แค่ราคาเสมอกับปอครับมีการปรับไหลลองที่อิสวิปครับแต่ก็ยังว่าครับใครจะกล้าลองอิสวิปถูกไหมฮะเอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ย ต่ำนะทุกคนครับเกมนี้พวกเขาครับจะยิงไม่เกินสองประตูแน่นอนครับต่อเกมนี้ไอ้ว่าคู่ฟอเรสต์เนี่ยมองล่างครับแล้วคู่ที่สามครับวันนี้ผมชอบเอเวอร์ตันครับและส่วนคู่ท้ายเนี่ยคู่สี่ลักเข้ามาจริงๆครับวันนี้ วูฟแฮมตันครับ ชอบแบบจัดหนักๆครับวันนี้หน้าบ้านไหลน้ำ ไหลทางเดียวด้วยครับวันนี้วูฟทั้งใจชอบตามทุกคนครับสวัสดีครับ